สวัสดีครับ วันนี้มี ดอกของต้นสามสิบ หรือว่านสามสิบ หรืออีกชื่อหนึ่งที่คนรู้จักก็คือว่า สาวร้อยผัวเอามาให้ชมกันนะครับนี่ครับ บังเอิญว่าฝนตกหนักเมื่อคืนนี้ดอกก็เลยไม่ค่อยสวยแล้วนะครับนี่ฮะ ดอกมันจะเป็นดอกเล็กๆเล็กมากนะครับนี่ฮะ มีกลิ่นหอมด้วยนะครับ30นะฮะ ต้น30เนี่ยนะครับส่วนมากชอบที่ แล้งๆนะครับนี่ฮะ หัวมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ หัวของกระชายนะครับ เอาไปดองยา นะครับเป็นยาบำรุงเพศอย่างหนึ่งนะครับสำหรับสตรีนะครับ ทำให้ กระชุ่มกระชวยนะครับ ทำให้มี พลังนะฮะ เขาเลยเรียกว่าสาวร้อยผัวนะครับก็คือว่า มีพลังในการดูแลรักษา สุขภาพได้อย่างดีนะครับ ทำงานได้ดีนะครับ มาดูดอกเล็กๆกันชัดๆหน่อยนะครับเนี่ยฮะ นี่ครับ เป็นดอกเล็กๆจิ๋วๆมากครับ ใบก็จะเป็นใบ เล็กๆนะฮะ สำหรับต้นนี้ก็เป็นต้นที่ เพิ่งปลูกนะครับเนี่ยฮะ เราหา วัสดุให้เขาเลื้อยนะครับ ถ้าเป็นในป่าเขาก็จะเลื้อยไปตามพุ่มไม้ต่างๆ นะครับ แล้วเวลาที่เขาติดฝักหรือติดลูกติดผลนะครับ ลูกผลก็สามารถจะเอามาทานได้ นะครับ เราจะเห็นว่ามี บางดอกที่ติดผลแล้วนะครับหมายถึงว่าเห็น ลูกเล็กๆแล้วครับนี่ฮะ ดูนะฮะไอ้ที่ขาวๆนั่นก็ จะมาเป็นผลนะครับ นี่ครับ ครับก็ให้ชมกันนะครับ อาจจะเป็นของที่ไม่ได้เห็นได้ง่ายๆนะครับ ดอกของ30ว่าน30หรือสาวร้อยผัวครับ สวัสดีครับ